คือฉัน เข้าโรงเรียนใหม่ใช่ไหมแล้วแบบมันยังไม่ชินอะแล้วแบบฉันจะไปเข้าห้องน้ำเว้ยแล้วแบบฉันก็ไปคนเดียวไปคนเดียวเสร็จปุ๊บอ่ะชั้นนี้พังเดินลงไปข้างล่าง
อ่ะฮะ แล้วทำไม อย่าบอกนะ ห้องน้ำพัง
เออห้องน้ำพังฉันก็เลยต้องเดินเดินลงไปชั้นอื่นเพื่อไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บฉันก็เลยเข้าไป
เข้าไป
ปุ๊บนู้นออกมา
ออกมา
ล้างมืออยู่
ล้างมืออยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงคน ออกมาไม่ใช่ไม่ใช่น้ำผี
ไม่ใช่น้ำผีใช่ไหมโอเคโอเคอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็
มีเสียงคนออกมา
มีคนออกมาจากห้องน้ำ
เป็นพระแพง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
คือฉันว่าไปอยู่เชียงใหม่เหรออะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค
ได้เสียงคนออกมาแล้วเขาก็เปิดประตูมาใช่ไหมแล้วเขาก็กึกเขาก็หยุด
อ่ะฮะ อ่ะฮะ กึกอะไร
ชะงักอึ้งไปครั้งหนึ่งฉัน
แล้วเขาก็กรีด BerryBNK
ก็ได้ยิน ฉันก็ได้ยิน ฉันได้ยินเสียงว่าเขากำลังหยุด
อ่ะฮะ
ฝีเท้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
มีเท้าเลยเหรอใช้สับซะโอ้โห
เออแบบทำไมเขา หยุดทำไมเขาไม่ขยับต่อเลยฉันก็เงยหน้าขึ้นไป
ไม่ขยับเลยเหรอ
แบบเขาหยุดไงแบบเหมือนเขาอึ้งอ่ะเออใช่ไหมแล้วฉัน
อ๋ออึ้งอึ้งอ๋อไม่ได้แบบไม่ได้อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมแบบหนึ่งแล้วฉันก็แบบอ้าวเขาหยุดทำไมฉันก็ เงยหน้าขึ้นไปมองกระจกเห็นเขาอยู่ตรงนี้
น่ากลัว
เขาเป็นผู้ชาย ฉันก็แบบ
แกเข้าห้องน้ำผิดเหรอ
เออ
เฮ้ยทุกคนมาดิเข้าห้องน้ำ
ฉันเข้าห้องน้ำผิดเข้าห้องน้ำผิดเว้ยเข้าห้องน้ำผู้ชาย
ว่าแล้วทำไมเขายืนช็อกแกบ้าเนี่ย แล้วแกไปยืนล้างมือ
เออ
ไม่เราไม่เห็นโถของผู้ชายเลยเหรอ
คือแบบ ไม่มี
ไม่มีเหรอ
โรงเรียนไม่มีโถผู้ชายแล้วแบบ
What? แล้วก็ไม่รีบมองเลยนะมายืนแบบชะงัก
แล้วแบบล้างมือแบบช้าๆแบบคือใจเย็น
โอ้ยแล้วคนนั้นเขาทำหน้าอย่างเงี้ย เขาทำหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็อึ้งอะดิ สัมผัสได้ว่าเขาอึ้งว่าผ่านหน้าใบหน้าใต้แมสอืม
ใต้แมสด้วย แย่อะเขาอยู่กระจกดูหน้าหน่อยได้ไหม
แล้วแบบหน้าในแมสวันนี้คือแบบ ออกไปปุ๊บโอ้ my god ทำยังไงดีก็บอกขอโทษแล้วก็เดินรีบเดินออกไปเลย
มีขอโทษเขาด้วยมารยาทดีซะด้วย
ขอโทษขอโทษ
แต่นี่ก็เคยเข้าเหมือนกันนะ ห้องน้ำผู้ชาย ตอนแบบเด็กมากแบบเด็กอนุบาลมั้งทุกคนไม่เชิงอนุบาลหรอกก็ประถมหนึ่งมั้ง นั่นแหละแล้วคุณพ่อแบบว่า พา แบบเหมือนแบบเดินไปเอง
คือพ่อคือตอนเด็กๆอะพ่อชอบพาเข้าห้องน้ำผู้ชาย
เออก็
เดินไปกับพ่อ
ไม่นะปกติถ้าเกิดไปห้องน้ำแม่พาไปแต่ว่าวันนั้นเหมือนแบบว่าพ่อแบบปล่อยแล้วนี่เดินมาคนเดียว นี่ก็แบบเดินมาคนเดียวแล้วแบบเดินไปห้องน้ำแล้วก็แบบเดินเข้าไปเลยในห้องน้ำผู้ชายไม่รู้แล้วก็แบบไปยืนอุ้ยเล่าได้ไหมอะมันรู้สึก
ไปไปเรา
แล้วก็แบบ เหมือนแบบว่า เห็นโถใช่ไหมทุกคนโถผู้ชายหนูก็แบบตอนนั้นหนูเด็กมากหนูไม่รู้เรื่องอะทุกคนหนูก็เข้าไปยืนโถผู้ชาย แล้วหนูก็ฉี่ค่ะ
ฮะ
ใช่ โอเคจบไปพอแล้ว บ้าบอนะ